สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Stray เจ้าเหมียวส้มนะคะ โดย part ที่แล้วเราค้างตรงที่เราออกมาจากแฟลตได้แล้วแล้วก็ เจ้า บี หนึ่งสอง เนี่ยชี้ช่องทางให้เราไปตรงนู้น เป็นลิฟต์ใช่ไหม มันคือลิฟต์นะคะ เราจะนั่งถังนี่ลงไปกัน เฮ้ย ข้างล่างอะไรอ่ะ เป็นรังเห็บเหรอ อืม ไข่มันใช่ไหมน่ะ สยองมาก ยิ่งตัวหนักๆอยู่นี่ถ้าหล่นลงไปนี่น่าจะตาย อ้าว คัตซีนมา เดี๋ยวก่อน ฉันจำได้ ข้างนอก มันรู้สึกเหมือนฉันเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน มันคือที่ที่คุณจากมาหรือเปล่า ฉันสัญญาไว้กับใครบางคน ฉันควรไปที่นั่น สัญญาไว้กับใครกันนะ โปสการ์ดนี่ ภาพวาดบนฝาผนังนี่จะต้องถูกวาดจากที่นั่นแน่ เอาไปกันดีกว่า ได้รับไอเทมใหม่นะคะทุกคน ทำไมฉันถึงมีความทรงจำพวกนี้ พวกเขาไปที่นั่นได้ยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะ บี หนึ่งสอง ไปกันต่อเถอะ เอาใหม่กันนะ New Memory Discover นะคะ อันนี้คือไม่ใช่ที่ที่เราจากมานะ ที่ที่เราจากมาไม่มีทะเล ไปทางไหนต่อเลย ไม่ค่อยอยากลงข้างล่าง แต่เหมือนต้องลง นะ เห็นอะไรแดงๆไหม ตรงนู้นน่ะ ต้องลงเหรอ ลอง เหมือนจะ เอ่อ จะต้องลงแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าเรามี มีถัง โอ้โห นี่ลงไปต้องตายแน่ๆ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันพยายามจะกระโดดมาเกาะเราอะ รีบวิ่งค่ะ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย มีคน สลัมนะคะ เป็นคนที่ไม่ใช่คน แต่เป็นหุ่นยนต์ เอ้ย เขาจะทำอะไรเราปะ เอ้า เปิดสัญญาณเตือนเหรอ แบบ เราโดนสโลว์มาก เอ้า เขากลัวเราอะ เราเป็นสัตว์โลกน่ารัก เราไม่ทำร้ายคุณหรอก ไปทางนี้ก็ได้ October สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตุลา คนเราเขาพยายามวิ่งหนีเรา อันนี้แนทพยายามกดชิปเพื่อให้น้องวิ่งนะ แต่เหมือนน้องวิ่งไม่ออก เอ้า เขาปิดประตูหนีเรากันใหญ่เลย หนีแบบหัวซุกหัวซุนนะทุกคน แค่แมวตัวน้อยๆหนึ่งตัว ดูดิ แหมคนนี้มันแต่งตัวเหมือนพระ โห สัญญาณแจ้งเตือนแล้วดูเรานิ่งมาก เราแบบ อะไรเหรอ เราเรียก บี หนึ่งสองมาได้ไหม นี่
พวกเราจะต้องไปที่ลิฟต์อันใหญ่นั่นใช่ไหม
อ่ะฮะ
นั่นดูเหมือนจะเป็นทางออกแน่ๆ
อ่ะฮะ ไม่ ไม่ได้เรียกมา เพื่อถามว่าไปไหน ให้เรียกออกมาเพื่อคุยกับไอ้คนที่อยู่ข้างหน้านี่ ทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย เขาพูด เขาพูดภาษากันที่เข้าใจกันอยู่สองคน
ดูเหมือนพวกเขาจะมีภาษาเป็นของตัวเอง
อ่ะฮะ จ้ะ รู้แหละ
คุณไม่ใช่เซิร์ก
อะไรคือเซิร์กอะ
พวกเราไม่คุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตแบบคุณเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านของพวกเรา ตราบใดที่คุณยังไม่กินใคร
เออ เราไม่กิน แมวไม่กินหุ่นยนต์ โอเค ประกาศแบบเสียงตามสาย วันนี้เขาวิ่งไปซ่อนกันทุกคนเลย Talk with Guardian
คุณดูหลงทางนะ ต้องการอะไรล่ะ โอ้ รูปข้างนอกอย่างนั้นเหรอ น่าตลกซะจริง ลิฟต์นี้ไม่สามารถใช้งานได้ ทุกคนรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะออกจากที่นี่ แหมก็ยกเว้นคนข้างนอกอะนะ พวกเขาจากกันไปหมดแล้ว ยกเว้นโมโม่
ใครคือโมโม่
คุณสามารถพยายามคุยกับเขาได้ถ้าคุณต้องการ แต่เขายอมแพ้แล้วกับการออกไปจากที่นี่ ก็เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดน่ะนะ เขาอาศัยอยู่ชั้นบนของตึกนั่น ที่มีป้ายนีออนสีส้มน่ะ
เราอาศัยอยู่ที่ตึกป้ายสีส้มอันนู้นฮะเอป้ายเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
อย่าลังเลที่จะเรียกฉันขึ้นมา ฉันอยู่เพื่อช่วยอยู่แล้ว การเดียนบอกให้พวกเราไปคุยกับโมโม่ที่อาศัยอยู่บนตึกใหญ่ที่มีป้ายนีออนสีส้ม เขาเป็นคนเดียวที่จะนำเราออกจากที่นี่ได้
เนี่ยไหนดูสินี่แสดงความเป็นแมวให้ทุกคนดูอ่ะแกทุกคนเขาหลับรบกวนได้ไหมจอริสยอริสมั้ง
คุณทำให้เราตกใจกันหมด พวกเราคิดว่าคุณเป็นเซิร์กซะอีก
อ่าเซิร์ฟที่เขาว่าน่าจะเป็นไอเห็บนั่นแน่เลยไหนลองโชว์ item ให้พวกเขาดูสิว่าเขาดูไหม
โห สวยจังเลย
อ่าคุยได้เป็นบางคนมีคนนี้ชื่อโรนิน
คุณคิดจะใช้ลิฟต์จริงๆอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมันทำงานเลยนะ และในวันพรุ่งนี้ฉันก็จะอายุครบ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว
พรุ่งนี้จะอายุสามร้อยเจ็ดสิบสี่ปีแล้วจริงดิอันไหนลองนี่อายุเยอะไหนดูรูปนี้สิ
ช่างเป็นความฝันที่สวยงามช่างน่าละอายใจจริงๆที่มันเป็นแค่ความฝัน
เอ้า เอ้า เราคุยกับคนนี้ตื่นค่ะ
ทำไมถึงจะขึ้นไปที่นั่นล่ะ มันไม่มีอะไรที่นั่นหรอกนะ
อันไหน
ฉันคิดว่าโมโม่มีรูปแบบนี้เหมือนกันเลย คุณได้โชว์ให้เขาดูหรือยังล่ะ
ไอ้นี่รูปอะไรอ่ะอ๋อทรานสเลทได้
บรรพบุรุษที่จากไปไกลแสนไกลของเรา ผู้ที่มีผิวนิ่ม ทิ้งพวกเราไว้ที่เมืองแห่งนี้ บ้านของพวกเรา คือมรดกของพวกเขา
อันนี้เป็นรูปคนกับหุ่นยนต์แน่เลย ไปแองเจล่าเอ้ยคนนี้คุยได้นี่คนนี้ชื่ออะไรอะโอเคค่ะทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้ที่มีคนโทรมาใช่ไหมแล้วก็แน็กก็เลยหยุดอัดไปแล้วก็คุยเสร็จกลับมาเล่นต่อแต่ว่าลืมกดอัดนะคะทุกคนแน็กก็เลยตัดสินใจต้องกลับมาเล่นที่ chapter ตารางใหม่โดยไอ้ที่ไอ้ช่วงที่มันหายไปอ่ะก็คือช่วงจากตรงนี้เพราะฉะนั้นแน็กจะเริ่มเล่นจากตรงนี้ใหม่ให้ทุกคนดูนะคะโอเคโจฮานบอกว่าก็คือไม่คุยโอเคเดี๋ยวเราไปหาโมโมะกันเลยดีกว่าเนื่องจากว่าเน็ตผ่านจุดนี้มาก่อนแล้วนะคะทุกคนอ่ะแต่ถึงแม้จะผ่านมาแล้วก็ยังจำทางขึ้นไปหาเขาไม่ค่อยได้กันนะคะขึ้นทางไหนวะเอาแล้วไงฮึบไปทางนี้ไปไหนต่อตึกไหนวะตึกนี้แหละถูกแล้วใช่ไหมฮะป้ายสีส้มป้ายนี้นะเอาป้ายนี้ขึ้นไปทางนู้นมาทางนี้แล้วไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อแล้วนี่งงแหละนี่อะทางนี้อะซ่องแอร์ตรงนี้ทางนี้แล้วก็นี่เข้าไปทางหน้าต่างทางนี้นะคะแล้วก็เจอโมโมกำลังพยายามซ่อมทีวีอยู่มันตาแป๋วด้วยกันทั้งคู่เลยแปะข้างนอกปิดเพลงมาคุยกับเขากันดีกว่า
มันไม่เคยได้ผลเลย ทำไมฉันถึงปล่อยให้พวกเขาไป ฉันอยู่ตัวคนเดียวแล้วตอนนี้ เฮ้ คุณน่ะ ต้องการอะไร รูปของข้างนอกนี่ คุณต้องการไปที่นั่นอย่างนั้นเหรอ อย่าทำให้ยุ่งยากเลย เสียเวลาเปล่าๆ มันจะนำเพียงแค่ความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังมาให้กับคุณเท่านั้นแหละ เพื่อนของฉันก็มีความฝันแบบนี้เหมือนกัน แต่ตอนนี้พวกเขาจากไปและฉันก็อยู่ตัวคนเดียว ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาไปอยู่ที่ไหน และฉันพยายามจะติดต่อพวกเขา แต่ไอ้เครื่องตัวรับส่งสัญญาณนี่มันไม่ทำงาน เพื่อนของฉันและฉันมีบันทึกที่เกี่ยวกับการค้นคว้าเกี่ยวกับข้างนอกไว้ นี่ เอาของฉันไป ถ้าหากคุณต้องการที่จะไปที่นั่นจริงๆ นี่ก็เป็นเรื่องของคุณแล้ว ฉันพอแล้วกับข้างนอก โชคดีละกัน ดูเหมือนโมโมจะเศร้ามาก เขาคิดถึงเพื่อนของเขา และฉันได้ตรวจสอบบันทึกที่เขาให้เรามา คำแถลงการณ์ของคนข้างนอก พวกเราจะต้องไปข้างนอกให้ได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม พวกเราจะต้องปกป้องพี่น้องของพวกเรา พวกเราจะต้องออกให้ห่างจากพวกเซิร์ฟ เซ็นโดย คลีเมนไทน์ ซีบอลตาซ่า ด็อก และโมโม ดูเหมือนชื่อของโมโมจะถูกเพิ่มเข้ามาทีหลัง ฉันคิดว่าพวกเราควรหาบันทึกอันอื่น
เค บี หนึ่งสองให้เราไปตามหาโน้ตบุ๊กอื่นๆนะคะ skip ค่ะ โอ้ ถึงขั้นร้องเลยน้องบอก อะไรกันวะเนี่ย
สัญลักษณ์อันนี้ตรงกับสัญลักษณ์ที่อยู่ในหนังสือเลย
นะฮะ
เหมือนเป็นการนำทางเลย
เดี๋ยวเราจะ เราสามารถนั่งพังอันนี้ไปได้เลย อ้าว ดู พังทำลายข้าวของอีกแล้ว เอ๊ะ มันลงไปที่ท่อนี้ได้ไหม โอเค ลงได้ ลงแล้วขึ้นได้ไหม เอาขึ้นได้ ขึ้นค่ะหนู พัง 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 พอเรามาเนี่ยเราก็จะเจอโน้ตบุ๊กตรงไหนวะคะ เอ๊ะเราก็จะเจอโน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้
บันทึกของคนข้างนอก มันมีโลโก้เดียวกับที่โมโมให้ อันนี้ดูเหมือนเป็นของคนที่ชื่อว่าคลีเมนไทน์ ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผน พวกเราวางแผนที่จะติดต่อกับชั้นที่อยู่สูงขึ้นไปก่อนที่เครื่องรับส่งสัญญาณจะพัง มันมีสถานที่ที่เรียกว่ามิดทาวน์ และมันถูกปกครองโดยการกดขี่อย่างเห็นได้ชัด ก่อนหน้านี้ฉันเพิ่งได้คุยกับโมโม่ ดวงตาของเขา ฉันรู้จักมัน เขาจะไม่ไปกับเรา ไปหาบันทึกอันอื่นกันเถอะ
โอเค เราไปหาโน้ตบุ๊กเล่มอื่นกันดีกว่า คือเราจะต้องหาบ้านที่มีสัญลักษณ์หน้าโหวๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เช่นบ้านหลังนั้นเป็นต้น ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือจะขึ้นไปยังไง อ่ะ ทำไมต้องเรียก โอเค เอาให้เราขึ้นไปบนแฟลตที่ถูกทิ้งร้างนะคะ ก็คือมันส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ข้างบน ไปไหนต่อวะ เอ้ยเฮ้ยไม่ได้จะลง แป๊บนึงแม่หนู เรายังไม่รู้นะคะว่าน้องคนนี้เขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย นี่พอเรามาถึงตึกนี้แล้วเราก็ต้องชักปลั๊กอันนี้ออกมา เพื่อให้พัดลมหยุดทำงาน และเราก็โดดลงไปลงปล่องเลย แล้วเราก็ทำลายกล่องนี้ลงมานะคะทุกคน พอเราทำลายกล่องแล้วเนี่ย โน้ตบุ๊กมัน มันจะอยู่ในนี้ป่าวะ จำไม่ได้ อ้าว ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ อ๋อ มันมีรัง รังเยอะอยู่ ก็ทำลายให้หมดเลย โน้ตบุ๊กมันอยู่สัก สักกองนี่แหละ นี่ไง สำหรับอพาร์ตเมนต์อันนี้นะคะ แนทก็งงอยู่ วนอยู่นานอยู่เหมือนกัน ว่าโน้ตบุ๊กมันอยู่ไหน
เล่มนี้ดูเหมือนจะเป็นของคนที่ชื่อว่า ชิบาตะ ทุกร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหายไป ยกเว้นแต่สิ่งที่พวกเราเรียกว่าเซิร์ก พวกมันดูเหมือนจะกินเกือบทุกอย่าง การเคลื่อนไหวและการขยายพันธุ์อยู่ในระดับที่น่าเหลือเชื่อ หากตราบใดที่ถูกขังอยู่ในเมืองนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ไปหาบันทึกอันอื่นกันเถอะ
ออกไปจากที่นี่ ข้างล่างนี้เราเคย เหมือนจะเคยลงมาแล้วเลย กด Energy Drink ไม่ได้แล้วด้วย นี่ถ้าเกิดเรามาตรงนี้เราก็สามารถเล่นเพลง โชว์แผ่น มิวสิกให้เขาได้นะคะ ก็นั่งฟัง ทำไมเพลงนี้โน้ตมันแปลกๆ ตื่นดีกว่า เอ่อ ไม่เอาไม่ฟัง โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปยังตึกถัดไป เดี๋ยว ขึ้นยังไงวะ ไปหาทางขึ้นใหม่ก็ได้วะ ตึกต่อไป เอ๊ะ เราไปตึกไหนมาบ้างแล้วนะ ตึกนั้นไปมาแล้ว ตึกนั้นไปมาแล้ว ตึกนี้ไปมายัง มันจะยังนะ เอ๊ะ กด Energy Drink ก่อน เปิดทีวีด้วย นี่สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ก็มีเปียโนให้เล่น สำหรับบ้านหลังนี้นั้นจะมีตู้เซฟที่เก็บโน้ตบุ๊กไว้อยู่นะคะ โดยกุญแจของตู้เซฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ไหนวะ คือลืมแป๊บ มีทางออก เอ้าทุกคน ลืมซะงั้นน่ะ มันรู้สึกว่าจะบอลไปเรื่อยๆ มือบอลไปเรื่อยๆ แบบนี้เป็นต้น ก็คือกระโดดเล่น กระโดดลง นี่ไงล่ะ
เฮ้ด็อก ฉันเจอกุญแจสำหรับตู้เซฟของคุณ คุณจะต้องระวังมากกว่านี้ มันไม่พอหรอกนะที่จะฝังตู้เซฟของคุณไว้หลังกองหนังสือ เจส เดอะบรรณารักษ์
เราได้กุญแจสำหรับเปิดตู้เซฟมาแล้วนะคะ แล้วตู้เซฟเนี่ยมันอยู่หลังกองหนังสือสักกองหนึ่งเนี่ยแหละ ก็คือต้องจำไม่ได้ไง กองไหนวะ นี่ไงกองนี้ กระโดด ปัง เยส ได้แหละ
ในที่สุดบันทึกเล่มสุดท้าย หลังจากสัปดาห์แห่งการค้นคว้า ฉันได้ประกอบเครื่องสเปกโตรมิเตอร์กับไฟ ยู วี พลังงานสูง ด้วยสิ่งนี้พวกเราจะสามารถปัดป้องพวกเซิร์กออกไปจากทางของพวกเราได้ การทดลองครั้งแรกมีการระเบิด ฉันอาจจะต้องทดลองภายใต้สถานการณ์จริง โอ้ มีโน้ตอยู่ในบันทึกนี่ มันบอกว่าฉันพบข้อบกพร่องการออกแบบในเครื่องรับส่งสัญญาณ แต่ฉันคิดว่าฉันรู้วิธีที่จะซ่อมมัน นี่คือสมการ ด้วยสิ่งนี้พวกเราสามารถช่วยโมโมะซ่อมเครื่องรับส่งสัญญาณได้ ถ้าหากมันสามารถติดต่อกับชั้นบนได้ นั่นอาจเป็นทางให้พวกเราขึ้นไป
เดี๋ยวเราจะต้องเอาโน้ตทั้งหมดไปให้โมโม่ดูนะคะ กลับไปหาโมโม่ อะ โมโม่อยู่ไหนวะ ตึกโมโม่อยู่นี่ อ่าไม่ใช่จะลง เขายัง อ๋อ เขาพยายามเอซ่อมไอ้เครื่องนี่อยู่
เฮ้เจ้าแมวน้อย คุณยังพยายามมองหาบันทึกที่ไร้ประโยชน์นั่นอยู่อีกเหรอ โอ้ เล่มนี้มันเป็นของด็อก เขาเป็นเนิร์ดตัวยงของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าล่ะ เขาเกือบจะค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่เสมอ นั่นเป็นบันทึกของซีบาตาซ่าใช่ไหม ฉันแทบไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลย แต่เขาฉลาดมาก เดี๋ยวนะ นี่คุณเจอบันทึกเพื่อนของฉันทั้งหมด จริงๆอย่างนั้นเหรอ โอ้ นั่นโน้ตอะไรนะ เครื่องรับส่งสัญญาณ สามารถซ่อมได้อย่างนั้นเหรอ นี่มันน่าเหลือเชื่อ นั่นหมายความว่าพวกเราควรสามารถที่จะติดต่อข้างนอกสลัมได้ ครีแมนไพซีบาตาซ่า ด็อก ฉันขอโทษ ฉันสงสัยในจุดประสงค์ของพวกเรา ฉันจะสัญญากับคุณ ฉันจะหาทางที่จะไปถึงข้างนอกให้ได้ ขอบคุณ พวกเราอาจจะสามารถหาทางส่งคุณขึ้นไปข้างบนได้ ทีนี้มาซ่อมเครื่องรับส่งสัญญาณเน่าๆนี่กันเถอะ อีโวล่ะ มันได้ผล มากับฉันสิ ข้างบนนั้นเห็นตึกนั่นไหม สูงกว่าอันอื่นๆ ถ้าคุณติดตั้งเครื่องรับส่งสัญญาณบนชั้นบนสุดของหอคอยนั่น พวกเราควรจะสามารถติดต่อได้กับทั้งเมือง เพื่อนของฉันอาจจะยังคงอยู่ข้างนอกนะ ถ้านี่มันคือทางออก พวกเขาจะต้องรู้ คุณคือคนเดียวที่ตัวเล็กและว่องไวพอที่จะหลบพวกเซิร์กได้ พวกเราต้องการคุณ เจ้าตัวเล็กจากข้างนอก พาเราไปสู่ท้องฟ้าที
เนี่ย โมโมะ คุณก็ใช้งานกันเกินไปนะคะ แต่แค่ทุกคนเราออกมาแล้ว และเขาก็ปิดหน้าต่างใส่หน้าเราแบบนี้เลย เอาเป็นว่า part นี้เน็ตขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายค่ะ